สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สายด่วนพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ปู่อุบลอยู่ในสาย นะครับปู่โทรมาด่วนๆมือเสาโทรมาหาบ่าวเฒ่าแล้วรอบนึง นะครับท่านผู้ชม <coughs> เอานะครับมาฟังน้ำกัน ปู่จะเน้นจะย้ำตัวไหนไกลมือเขามาแล้ว นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาให้สี่สามเม็ดเดียวล่าง นะครับสี่สาม มาตรงๆนะครับ ไกลมือนะครับปู่จะเน้นจะย้ำให้กรารนมัสการครับปู่
อาเจริญพร
ครับผม จังไดเนาะปู่คือเห็นสายด่วนโทรมาหา ตั้งแต่ไอ้เศร้า
ฝันเมื่อคืนนี่
ๆครับผม
มีคนมีคนผูกคอตายอยู่นี่สองคนจะเป็นบักใดไปจับ
ครับผม
แล้วมันใส่ชุดดำมาหา
ครับ
มีขายาวเสียแขนยาว
ครับ
มามันก็มาเอิญใส่
เมื่อเอินใส่
ปูปู มาเอิญใส่ปู
ครับ
มันถามมันมาหยังบ่สั่นลูกมาแนมเบิ่งที่เราว่าสั่น
ครับ
อยู่เทิงศาลาเพราะที่อยู่หัวศาลาเทิงศาลา ปูอยู่จะเป็นออกอยู่เทิงหัวละข้าง
ครับ
ก็เลยว่า ปูเนี่ยมึงที่นี่อะไรยังนี่ทุงปูมันบ่ถือเด้อมาเอาที่นี่เด้อมันว่าจังซี่
ว่าจังไดก็ปู
เออปูมันบ่เข้าเด้อว่าซั่นเข้าตัวเดียวว่าซั่นมันว่า
อืมว่าเลขปูที่ให้
เข้าตัวเดียว
ว่าเลขปูที่ให้นี่บ่เขา
บ่เข้าเข้าตัวเดียวอ่ะ
เขาตัวเดียว
แม่น
เขาตัวเดียวจะเข้าตัวใดล่ะปู
โอ้ขาเด้
โอ้เขาล่างหกหาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าชุดบนนี่ คือจะบ่เขา
ชุดชุดบนนี่บ่เข้ามันก็เลยแม่บางทีปูนี่มันก็กระดาษมันอยู่เป็น
อ่า
ยังไปแนมไปก็ห้าเก้าเจ็ด
เขียนใส่กระดาษเลยบ่ปู
แม่นก็แล้วกระดาษลูกก็ติดเกินเซ็ตมันถามมันมัน ตื่นพอดีนะ
เขาเขียนใส่หยังให้ปูหรือจังไหนหรือเขาเอิ้นบอก
ยังใช้กระดาษมันถือกระดาษมาก
ครับ
กระดาษสีขาวเป็นเหมือนไงนี่
อ่า
แล้วแนมไปมัน ห้าเก้าเจ็ด
หาเก้าเจ็ด
เฮ้ย แม่งกูจับไหลกูไปเอาอีบ่อกันตื่นนะ
อืม เขาบอกว่าเลขปูเนี่ยว่าเขาเขาชุดเดียว
แม่เขาตัวเดียว
ครับ
เออทีเดียวนี่เขาขาตัวสี่ไว้ตัวเดียว
อืม อ่า ปูมั่นใจว่าชุดที่เขานี่คือคือหกหาล่าง
เขาขาล่าง
อ่าแล้วเขาบอกว่าใครอยากถูกให้มาเอาน้ำเขา
แม่น
ผู้ชายใส่ชุดดำมาปู
ใส่ชุดดำผูกข้อตายสองปีสามปีแล้ว
ผูกอยู่ใส่อยู่ใส่
ผูกอยู่งานมันลอยเขามาฝังไว้อยู่วัด
โอ้ ครับ
อีกคนนึงก็ปลูกตอนมัน
อืม
บ่พอปีหรอกคือ
ครับ
มันดูสวยไว้รุ่นอยู่นะ
ครับ อืม
เรียกว่าโทรหา
ครับ <laughs> ปูโทรหาพี่น้องนะครับเนาะอืม
อัน
ปู
ว่า
เขาบอกว่าตัวไหนเห็นอยู่ในกระดาษตัวไหนก็
เนี่ยไปเบิ่งเห็นเป็นโจโลด
ครับ
เก้าหกเอ้ยเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า บ่แม่นห้าห้าเก้าเจ็ดนี่ลืม
ห้าเก้าเจ็ด
แม่น
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวโคโลสิแล้ว
เขามายกเขามายกให้บอกเขามาจากคนที่เขามาเนี่ย
สองมาสอง
มาสองคนใส่สุดดำ
เนี่ย ไอ้ชุดจับมา
อืมอืม ให้มันเน้นชุดนี้แทนมันบ่ปัว
ไอ้มันเน้นชุดให้โลด
หาหนึ่งเจ็ดนี่บ่เน้นแล้วบ่หรือจังไหน
บ่บ่บ่เอาบ่เอาไปโลดไปเอาซื้อก็ซื้อ
ครับ อ่า ให้มันเน้นชุดนี้
ไอ้เน้นชุดนี่
ชุดบนให้เน้นชุดนี้
แม่น
ชุดล่างก็ยังเน้นตัวเก่า
เป็นตัวเก่า
หกห้า
หกหกห้าตัวเดียว
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่บ่กระต่ายขาเดียว
กระต่ายขาเดียวอืม
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะปูมั่นใจ <coughs> นะครับผม ฝันได้ครับ <coughs> นะครับอ่าชุดบนนี่ที่ปูให้หาหนึ่งเจ็ดนี่ปูกันยังมา โอ้ ให้มันเน้นชุดนี้
ไอ้บ้า
ปู
เออ
ให้มันเน้นหาเก้าเจ็ดนี่เนาะ
ห้าเก้าเจ็ดเท่านี้พ่อจบ
อ่า
ใช่แล้ว
ครับบ่เปลี่ยนแล้วมันบ่บาทนี่
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
โอ
แต่ก็เปลี่ยนเนี่ยมันใจปานนั้น
้ มั่นใจครับ
แม่น
เขาบอกว่า เลขปูนี่บ่เขาเขาแค่ตัวเดียว
แม่น
อืม
จะเห็นว่าซื้อตัวเดียวคือหกขากัน
ปูเลยมั่นใจว่าล่างนี่หกหานี่เขาแล้ว
แม่น
แต่ว่าชุดบนนี่เห็นเขาเขียนใส่กระดาษว่าเขาให้เขาให้ไปเอาน้ำเขา
แม่น
บอกปู
แม่น
อืมหาเก้าเจ็ด
ตั้งตั้งลอตเตอรี่มาได้อยู่จักเดียวนี่
อ่า เห็นตัวบักไงเลยบอกปูตัวเนี่ย
แม่น
อืม เอา
เอาเอาลอตเตอรี่มาส่งพอดีเบาเท่านี่
เข้าเจ้าลอตเตอรี่มาส่งมาปู
สี่เก้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด
ครับ สี่เก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดโอ้
แม่น
<laughs> รางวัลที่หนึ่งหมดเนาะปูนี่เนาะอ่า
บ่จักเอาว่าจังซี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม นะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบ่ปู
เนี่ยมันจะก็มันสิบห้าคู่
ได้สิบห้าคู่กับสามสิบใบหกห้า อันนี้ของ
เออเออแม่น
อันนี้ของงวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อนะครับสี่สามเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปูนะครับว่าให้ชุดบน ชุดบนปูปูหาหนึ่งเจ็ดนี่บ่เน้นเลยแม่นบ่
บ่เอา
บ่เอาบ่เน้น
บ่เล่นมันคือแค่ตัวเดียวของเขาส่งที่ถ่ายโลดนี่
อ่า
เล่นบอกข้าก็เราก็เดียวที่คนเสีย
มาบอกคักเล่นบ่ใส่สุดดำ
แม่นผู้ปักผู้ดำละมันบอก
บ่ตื่นบ่ปูกลางกลางกลางดึกนี่บ่ตื่นบ่เป็นจังไดเสด็จตื่นเลยบ่
ลูกเล็กนี่ขึ้นมาเอาจ้างตัวนี้มันเป็นกระดาษน้ำมัน
อืมเขียนใส่กระดาษให้เลยตัวบักไง
แม่น
โอ
กระดาษประมาณสองสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
้ แผ่นไงบ่ปู
ประมาณสองสองเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย
โอ้ประมาณศอกหนึ่งสี่เหลี่ยม
แม่น
เขียนให้หาเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แต่ว่าปูยังมั่นใจล่างนี่หกหาตัวเก้า
โอ้ยคนบ่มาปานนั่นบอกว่าไปจัดลอตเตอรี่ไว้ที่นี่
<laughs> อ่าท่านผู้ชมอืม
มาคู่
นะ ครับเอาพี่น้องนะครับเนาะเขาบอกว่าเลขปูนี่เขาแค่ตัวเดียว
แม่นเขาแค่ตัวเดียว
อ่า
คือเลยเพิ่นเลยไว้เขามีตัวเดียวมันมีตัวหาแล้วที่เป็นตัวเดียว
โอ้และเลขดับนี่ยังคือเก่าปูสี่กับแปดนี่บ่มากคือเก่ามันบ่
ดับสนิทเลย
ครับโอ้ปู
ดับสนิท
หลักร้อยนี่ก็ตรงกันเลยตัวนี้ห้าเก้าเจ็ดนี่ปู
ดับร้อยก็เอาชุดไปเลยเข้าสามนี่ดิ
ครับปูละสองตัวนี่ก็เก้าเจ็ดตัดเอามาสองตัวเนี่ย
ตัดแต่เก้าเจ็ดตัวออกก็เสียแต่เก้าเจ็ดตัวเดียว
อ่าตัดเก้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
แม่
ตัดเก้าเจ็ดตัวเดียว
แม่
ครับอ่าห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดพี่น้องนะครับบ่าวเถาตัดให้นำแคปหน้าจอหาหนึ่งเจ็ดนี่บ่ให้เน้นแล้วบ่ปู
บ่บ่เล่นบ่เล่นเขาบอกเขาก็เราก็ไอ้ปล่อยถึงด้วย
มัน มันคือดังแท้หาหนึ่งเจ็ดหาเจ็ดหาหนึ่งเนี่ย
เออเขาจะเอาเลยเขาจะเอาเลยแต่ปูก็ซื้อสักบาทเลยเลย
ให้มันเน้นตัวนี้แทน
เล่นตัวนี้แทน
อ่าให้มันเน้นหาเก้าเจ็ดแทนท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอครับผมหนึ่งเจ็ดนี่ <coughs> ตัดตัดทิมเล่นมาปู
ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยบ่เอา
อ่าแต่ว่าล่างนี่หกหานี่มั่นใจ
ก็อยู่ต่างก็ยื่นเลยสามสิบใบบ่
ได้
สามสิบคู่อ่ะ
<laughs> ได้สามสิบใบเลยบ่ปูได้สิบห้าคู่
เนี่ย มีคนขายมาส่งอยู่น้ำกันนี่
เขาเอาหาเก้าเจ็ดมาส่งบ่ปู
หาเก้าเจ็ดมาส่ง
โอ้สาธุเด้อปูด้วยออกล่างนี่หกหานี่ก็สาธุให้แม่นๆคือสี่สามอืม
โอ้ยสิบ่แม่นบ่
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชม เม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายแล้วมันมาปู
โค้งสุดท้ายเลย
ให้เน้นคักๆเลยเอาคักๆหาเก้าเจ็ดเนี่ย
แม่
อืม เอานะครับ ปูกับโทษมาเน้นไม่ยำฝันเลยครับ ผู้ใส่ใส่ชุดดำแม่นว่าปู
แม่น
เขาเขียนใส่กระดาษให้ แม่นว่าปู
เขียนใส่กระดาษประมาณศอกกว้างสี่เหลี่ยม
อ่า บาดจังไหนเขายกให้ปูเบิ้งบอกเขาว่าเลขปูนี่เขาแค่คู่เดียว
เขาเขายกให้เบิ้งรอดยกขึ้นมาแล้วแม่เบิ้งมันรู้จะยกให้เบิ้ง
อ่า ครับ อืม เห็นชัดเล่นมาปู
เห็นชัดเจนแล้วเนาะ
อ่า
เขียนปากกานี่ไอ้นี่สอนนี่กี่ แม่ไปหูจ้าว่าสอนนี่กี่
ครับ หาเก้า
มันบ่ไก่ไม่ประมาณประมาณสิบแปดเมตรนี่ละ
หาเก้าเจ็ดตรงมึงไงเลย
ลูกบักใหญ่หนึ่ง
เอากับบ้าวเถารบกวนซ้ำนี่แหละครับปู
อ่าเจริญพร
ครับสาธุครับผม
อ่าขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคดีเด้องวดนี้กันตลอดเด้อ
ครับปูสาธุครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่อุบลนะครับชุดบน นะครับฝันได้คักแล้ว นะครับ ห้าเก้าเจ็ด ชาย นะครับใส่ชุดดำนะครับเขียนใส่กระดาษให้ นะครับ ที่ปูอ่าให้ไว้หาหนึ่งเจ็ดปูว่าตัดเบา เอาห้าเก้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะเห็นชัด ล่างหกหาคือเก่าได้พี่น้องล่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้ตั้งแต่ต่องวดก็ยังคงคือเก่าหกหาตัวเก่า นะครับท่านผู้ชม บนห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด <laughs> เอาปูกระโทมาหาเบาเถาตั้งโดนนะพี่น้องนะครับแต่ว่าทางเบาเถาออกไปข้างนอกนะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนเด้อครับผมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงๆให้รวยๆนะครับเนาะครับให้โชคให้หมานกกราบขอบคุณขอบคุณปูน้ำท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้านะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ